สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely บี บี Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ บี บี นะคะ ก็จะมาเมาส์รายการ Supernova Game Season สี่ อี พี หนึ่ง Part สอง นะคะสำหรับการแข่งขันไล่ล่าสิ่งกีดขวาง Part สอง นี้นะคะ ก็ต่อมาจาก part ที่แล้วเลยนะคะ ที่น้อง Patrick แข่งกับพี่ชายน้องเคอร์นะคะ ก็คือวิ่งกันเร็วมากทุกคน และทุกคนก็เชียร์กันมากเลย แล้วตอนที่จับธงก็คือเกือบพร้อมกันแล้วค่ะทุกคน แต่สุดท้ายนะคะ ทีมเด็กต่างชาติก็ชนะไปค่ะ น้อง Patrick เร็วกว่านะคะ ทีมต่างชาติชนะทีมปักกิ่งไปสองต่อหนึ่งค่ะ และต่อไปนะคะ ทีมเฮยหลงเจียงกับทีมหูหนานแข่งกันค่ะ ก็คือทีมน้องหานเพ่ยเฉียนกับทีมน้องการหวังชิงนะคะ คู่แรกทีมน้องการหวังชิงชนะค่ะ คู่สองน้องการหวังชิงลงสนามแข่งกับน้องหานเพ่ยเฉียนค่ะ ทั้งคู่ดูกดดันมากๆเลย แล้วตอนแข่งก็คือวิ่งเร็วกันมากทุกคน น้องการหวังชิงแบบคือแทบจะบินน่ะทุกคนเอาจริง ขายาวมากกระโดดสูงมาก แล้วสุดท้ายนะคะ น้องการหวังชิงก็ชนะไปค่ะ ทีมหูหนานก็เลยชนะทีมเฮยหลงเจียงไปสามต่อศูนย์ค่ะ และก่อนที่จะแข่งขันต่อนะคะ โค้ชก็มาประกาศคนที่ใช้เวลาน้อยที่สุดในการแข่งขันรอบที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็คือน้องการหวังชิงค่ะทุกคน ฉายแสงมากจริงๆนะคะสำหรับรายการนี้ ต่อไปนะคะ เป็นการแข่งขันวิ่งไล่จับวิบากค่ะ ก็คือจำกัดเวลารอบละ สามสิบ วินาทีนะคะ เลือกฝ่ายโจมตีแล้วก็ฝ่ายป้องกันโดยการโยนเหรียญ และในเวลา สามสิบ วินาทีนั้นนะคะ ถ้าฝ่ายโจมตีสัมผัสฝ่ายป้องกันได้ก็จะชนะนะคะ แต่ว่าถ้าฝ่ายป้องกันนะคะหนีได้สำเร็จฝ่ายป้องกันก็จะชนะค่ะ และทีมที่ชนะนะคะก็จะได้เข้าไปชิงเหรียญทองในรอบชิงชนะเลิศ ส่วนทีมที่แพ้นะคะก็ต้องแข่งขันชิงเหรียญทองแดงค่ะ และเพื่อความยุติธรรมนะคะ น้องๆแต่ละกลุ่มที่เหลืออยู่สี่กลุ่มเนี่ยก็จะต้องส่งตัวแทนเพื่อมาจับเชือกแบ่งกลุ่มค่ะ และทีมต่างชาตินะคะก็ได้แข่งกับทีมฉงชิ่งค่ะ แล้วก็ทีมเจ้อเจียงก็ได้แข่งกับทีมหูหนานค่ะ น้อง Patrick นะคะกับน้องหูหายเหมือนไม่ได้อยากแข่งกันเลยทุกคน เพราะทีมน้องหูหายมีน้อง Linmo ด้วยไง ก็คือแก๊งเพื่อนทั้งนั้นนะคะ น้อง Patrick ก็คือโอบเลย น้องนายก็คือแบบอะไรลูก <laughs> คือตัดภาพมาตอนนี้น้องนายคืออะไรลูก ส่วนน้อง Linmo ก็คือไป shake hand กับน้องเนเน่แล้วนะ เพราะว่าได้แข่งกับทีมนี้นะ เพราะว่าน้อง Linmo ไม่อยากแข่ง ไม่อยากเจอกับทีมน้องการหวังชิงไง สมปรารถนาเลยค่ะน้อง Linmo แล้วน้องนายนะคะก็มีความบอกน้อง Patrick ว่าเนี่ยนายอ่ะแข่งกับอูหายนะ เพราะว่าแข่งกับ Linmo อ่ะรู้สึกสบาย แข่งกับอูหายอ่ะมันจะตาย แล้วคือพูดภาษาไทยกันนะทุกคน คือน้ำตาจะไหลนะคะ บอกเล่นกับอูหายเหมือนจะตาตายตั้งแต่แรก อย่างนี้น่ารักมาก น้องเนเน่ก็แบบพูดตามน้องด้วยอย่างเงี้ย และพอเริ่มคู่แรกนะคะ คู่แรกที่ลงสนามก็คือทีมต่างชาติกับทีมฉงชิ่งค่ะทุกคน เริ่มต้นด้วยน้องเนเน่เลยนะคะ น้องเนเน่เป็นทีมโจมตีค่ะ น้องเนเน่ก็คือจับได้โดยเวลาอันรวดเร็วมาก แล้วคือมุกหลอกที่ว่าจะไปอีกทางแต่ไปอีกทางอ่ะ นึกถึงตอนที่เราวิ่งไล่จับตอนเด็กๆเลยทุกคน เด็กไทยได้ skill นี้มาจากการวิ่งไล่จับตอนเด็กๆแน่ๆเลยทุกคน แล้วพอพี่ชนะแล้วใช่ปะน้องเนเน่ชนะละ น้องชายทั้งสองก็คือมีความกังวลแล้วนะ ตื่นเต้นด้วย แล้วน้อง Nine กับน้อง Linmo ก็แข่งเป็นคู่ต่อไปค่ะ เพราะว่ายกหูหายให้น้อง Patrick ไปละ เออ แล้วน้อง Nine ก็คือตื่นเต้นมาก เหมือนกดดันตัวเองด้วยเหมือนกันนะ แล้วตอนแข่งเนี่ยก็มีจังหวะที่จะจับน้อง Linmo ได้ด้วยนะ เราลุ้นมาก ตอนแรกเราคิดว่าจะจับโดนแล้วด้วยซ้ำ แต่ที่จริงไม่โดนนะคะ คือลุ้นมากจริงๆ เพราะแอบเชียร์น้อง Nine ไง แล้วในที่สุดนะคะ น้อง Nine ก็จับน้อง Linmo ได้ค่ะ ทุกคนคือกรี๊ดเลยดีใจมาก เพราะน้อง Nine กดดันตัวเองมากเลย อยากพิสูจน์ตัวเอง เพราะรอบที่แล้วแพ้ไง เราก็เลยอยากให้น้องชนะนะคะ ส่วนน้อง Linmo ก็คือแพ้แล้วก็ดูทำหน้าทุกคนงอแงเลยไม่เป็นไรนะลูก Linmo โอเอ และถึงทีมต่างชาตินะคะ จะชนะไปแล้วนะคะ เพราะว่าชนะสองคนไปแล้ว แต่ก็ต้องแข่งต่อค่ะ และน้อง Patrick นะคะ ก็สามารถเอาชนะน้องหวูหายได้ค่ะ ก็คือเร็วมากทุกคนน้อง Patrick จับน้องหวูหายได้เร็วมาก ใช้เวลาไปแค่หกวินาทีอะทุกคนคือโอ้ my god มาก และทีมต่างชาตินะคะ ก็ชนะทีมฉงชิ่งไปสามต่อศูนย์เลยค่ะ เข้ารอบไปชิงเหรียญทองนะคะ ต่อไปทีมเจ้อเจียงกับทีมหูหนานแข่งกันค่ะ คู่แรกทีมเจ้อเจียงชนะไปค่ะ คู่ที่สองคู่ของน้องการหวังชิง น้องการหวังชิงก็ชนะไปค่ะ เพราะว่าคู่แข่งสะดุดสิ่งกีดขวางแล้วล้ม น้องการหวังชิงก็เกือบล้มเหมือนกันค่ะ ที่กั้นตรงนั้นคือถ้าเราวิ่งไปแล้วไม่ระวังก็คือสะดุดอะ คือไม่เห็นกันทั้งคู่เลยตรงที่ขั้นตรงนั้น แล้วน้องการหวังชิงก็มีความแบบเออไปพยุงไปช่วยเพื่อนลุกขึ้นคือน้ำใจนักกีฬามาก ทีมนี้ก็คือเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแล้วใช่ปะ ส่วนคู่ที่สามนะคะ ทีมเจ้อเจียงก็เอาชนะไปค่ะ และทีมเจ้อเจียงก็คือชนะทีมหูหนานไปสองต่อหนึ่งนะคะ เข้ารอบชิงเหรียญทองค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการแข่งขันชิงเหรียญทองแดงก่อนค่ะ ก็คือให้ทีมที่แพ้สองทีมมาแข่งกัน ซึ่งก็คือทีมหูหนานแล้วก็ทีมฉงชิ่งค่ะ ทีมน้องการหวังชิงกับน้อง Linmo นั่นเอง คะแนนแรกนะคะ ทีมหูหนานได้ไปค่ะ เพราะทีมฉงชิ่งจับไม่ได้แล้วเวลาหมด ส่วนคู่ที่สองนะคะ ทีมฉงชิ่งชนะค่ะ เพราะว่าคู่แข่งของน้อง Linmo จับน้อง Linmo ไม่ได้แล้วก็หมดเวลาค่ะ ก็เลยกลายเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ และคู่ที่สามน้องการหวังชิงกับน้องหูหายค่ะ สุดท้ายก็คือน้องการหวังชิงชนะไปค่ะ เพราะว่าน้องหูหายจับไม่ได้ และทีมหูหนานก็คือได้เหรียญทองแดงไปค่ะ และในที่สุดนะคะก็ถึงการแข่งขันรอบชิงเหรียญทองค่ะ ระหว่างทีมเจ้อเจียงกับทีมต่างชาตินะคะ คู่แรกน้องนาย คู่แข่งเลือกฝ่ายป้องกันให้น้องนายเป็นฝ่ายโจมตี น้องนายก็คือยิ้มอ่อนรอแล้วนะทุกคนเอ็นดูน้อง แต่ว่าตอนแข่งกลับชนะทุกคน คือกรี๊ดมากแม่ดีใจที่น้องชนะนะคะ ส่วนคู่ที่สองนะคะ น้องเนเน่ก็คือเจอกับพี่สาวชุดดำที่ไม่อยากเจอมาตลอดนะคะ มีความบอกฉันแก่แล้วงี้ น้องเนเน่ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆค่ะ พอคู่แข่งบอกจะเป็นฝ่ายโจมตี น้องเนเน่คือเหมือนให้มองเห็นอนาคตของตัวเองแล้วอ่ะ คือจะต้องหนียังไงก่อน พี่เขาวิ่งเร็วขนาดนั้น แต่ว่าตอนแข่งจริงๆน้องเนเน่ก็ทำได้ดีมากเลยนะทุกคน วิ่งไปรอบๆเลย และก็ถูกจับได้ตอนที่เหลือ สิบ วินาทีสุดท้ายอ่ะ คือยื้อได้นานมาก อีกแค่ สิบ วินาทีเองมีโอกาสชนะเลยอ่ะ ถือว่าถึงจะแพ้แต่ก็ทำเต็มที่แล้วนะ และตอนนี้ก็คือคะแนนเสมอกันอีกแล้วนะทุกคน ก็คือต้องพึ่งคู่สุดท้ายนะคะ คู่ที่สามก็คือน้อง Patrick นะคะ น้อง Patrick เป็นฝ่ายโจมตี แล้วคู่นี้คือมันมากทุกคน เพราะน้อง Patrick นะคะ เกือบจะจับได้หลายรอบมาก แต่ว่าเวลาก็หมดลงซะก่อนนะคะ ทีมเจ้อเจียงก็เลยชนะได้เหรียญทองไปค่ะ แอบเสียดายแทนน้อง Patrick มากเลยค่ะ และทีมต่างชาติก็คือได้เหรียญเงินไปนะคะ และก่อนจะจบ part นี้ไปนะคะ ก็มีการมอบเหรียญรางวัลให้กับน้องๆทั้งสามทีมค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆทั้งสามทีมด้วยนะคะ ส่วนน้องๆทีมอื่นก็ไม่เป็นไรเนาะ ถึงไม่ชนะก็ไม่เป็นไร น้องๆทำเต็มที่กันแล้วค่ะ น้องๆสนุกกันมาก และผู้ชมอย่างเราก็สนุกกันมากเช่นกันค่ะ แล้วเดี๋ยวนะคะ เราก็จะมาเมาส์กันต่อในการแข่งขันรอบต่อๆไปนะคะ เพราะยังมีอีกหลายการแข่งขันมากเลยสำหรับ Super Nova Game Season สี่ นี้นะคะ และ บี บี นะคะก็จะมาเมาส์กับเพื่อนๆเช่นเดิมค่ะ เพราะในรายการนี้นะคะไม่ได้มีเพียงการแข่งขันหลักเท่านั้นที่เราเคยแจ้งไว้นะ ยังมีการแข่งขันอื่นๆอีกยิงธนูอะไรอย่างเงี้ย รับรองว่าสนุกไม่แพ้กันนะคะ แต่ว่าการแข่งขันย่อยพวกนั้นคือ แปด ชั่วโมงทุกคน คือต้องไปนั่งดูตาแฉะมาก แปด ชั่วโมงแล้วซับไทยก็ยังไม่มานะคะ เอาไว้เดี๋ยวรอซับไทยมา เดี๋ยวเราไปนั่งดูเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเมาส์กันอีกทีนึงแล้วกันนะคะ และในวันนี้นะคะ บี บี ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะรีบไปดูการแข่งขันอื่นๆต่อนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราลงคลิปนี้ อี พี สอง ก็คงมาแล้วแหละนะ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้กับ บี บี ด้วยนะคะ เราจะได้มาเมาส์กันใหม่มาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย